เจ้าของวันเกิดมาหรือยังเจ้าของวันเกิด
คนคนไปได้ลูกเอง
ฮ้นขนาดบ่โอ้ยแก้มเว้ย
มาเร็วมาเร็วมาลงมือนี่
เออกินก้อนได้นี่
เข้ามาเข้ามา
มาเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวกินก้อนได้นี่
เร็วๆผู้ทางในค่ะถ่าเบิ่ละพี่
หูทางในถามอะไรติ
โอ้จีก่อนก่อน
ว่าสิเย็นก่อนน่ะนี่
อะไร
จะเจงก้อนแล้วนี่บ่อ้าวไอ้หยังอยู่เนาะมันนี่อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นอย่างร่มบ่
มาเร็วมานั่งมาเร็ว
นั่งเกินไปกันแม่เลยลูก
เอามานานน้ำพัดลมนี่นะ
เอ้ย
อย่าเรียน
พี่แหละจะมาถ่ายเอาหนาพี่แหละมาพี่แหละ
มานั่งพี่
เดี๋ยวมาเลย
อันนี้มาพี่มาเลยมาพี่มาเลยมาเลย
ปีละครั้ง เจอกัน
อ่ามาหาพี่แก้ม
มาถ่ายไปนั่งที่น้ามันจะบ่เห็น
มาหาพี่แก้ม
จังเห็นหน้า
เนี่ยมานั่งมานี่นะ
อานุอานุ
ร่วมกันบ่ได้อะเออ
เงยหน้ายิ้มยิ้ม
เย็บบ่ได้บ่ได้
ยิ้มเลยเร็ว
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
ค่อยมาเลย
เอายิ้มเจ้าของวันเกิดเร็วๆยิ้มสวย
เอาเจ้าของวันเกิดกันยิ้มแล้วไหม
นี่นี่ท่านเล่นยิ้มนี่นี่มือกล้องกัน
ๆนาทีนาทีพี่
นี่นี่
เอ๊ะ
พี่พี่เร็วเร็ว
เร็ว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 ยิ้มยิ้ม
เบิ่งกล้องพี่นาที
หนึ่งสองสามยิ้ม
น้องแก้มก็ยิ้มแล้วแม่
ยิ้มไหมนะยิ้มเร็วๆยิ้มสวยๆ
เอายิ้มสวยๆเร็วๆเจ้าของวัน
เอายิ้มให้แก้ม
เป่าเค้กตอนไหนสักแก้มสิเป่าเค้กตอนไหน
เกิดฮะเร็วๆเอายิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม ยิ้มแน่จะงามเขาจะเอารูปลงเฟซบุ๊กเร็วๆยิ้ม
เอาเร็วๆสิส่งให้อีพ่ออีแม่นี่เร็วๆ
ยิ้มคนสวย เดี๋ยวยิ้มเออหนึ่งสองสามยิ้ม
มันจะทางไหนที่นิ่มแท้
ยิ้มยิ้มแค่นั้นแหละ เอาคือบ่ยิ้ม
โอ้ยแก้ม
คือบ่ยิ้มเบอร์เวอร์แน่แก้ม
เมื่อยแล้วก็ยิ้ม
เบิ้งมานี่มาถ่ายรูปเค้กไปให้มันบัดนี้
อันเป็นแค่ว่าอันนี้ก็พัด
ถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายถ่ายเป็นภาพเค้กนี่
นะ
จุดเทียนละเป่าบัดนี้
เบิ้งอาสิไตเทียนพออ่ะเร็วๆเอาเร็วถ่ายวิดีโอบัดนี้
เออ เป่าเป่าเป่า
เอาเอาพัดลมออกเนาะ
เออ พัดลมออกบ่
ปิดพัดลม
ปิดแล้วกันแล้ว
ปิดตัวนั้นตัวนี้เด้
เออ
อืมปิดเบิด
ตัวนี้หันปิดแล้ว ตัวปิดแต่ตัวนั้นแล้วกัน อ่ะเร็ว
อืมปิดซะก่อน
วิดีโอเด้อ
เออ
อืม
เอา
หัน
เอา
ปิดอยู่อ่ะ
พัดลมปิด
บ่ปิดไฟบ่
หืม
พัดลม
ว่าปิดก็ได้
เออจังแจ
Happy birthday to you ตบมือด้วย
Happy birthday
To เร็วจบตบให้ตัวเองด้วย
Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to น้องแก้มอ่ะเป่าเร็วๆ
อ่า
อืม
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อเกียวเด้อ
อันเป็นคนหูอย่าดื้อ
อายุเอออายุมันควรยืน
เป็นเด็กดีนะคะ น้องแก้ม
ตั้งใจเรียน
เออ
เรียนเก่งๆนะคะ
เด้อไปโรงเรียนหาเรียน เก่งๆฟังแน่
เออ
เรียนเก่งๆ
เป็นกุลสตรี
อืม
หยังซองเบิ่งหยังซองเบิ่งหยัง
อ่ะเร็ว
ขอบคุณค่ะ
เมื่อไทยหาลอยเหรอ
น้องแก
เอาขอ้บคุณค่ะน้อง
ม
กูจ้า
ขอบคุณค่ะ
ใส่ข้างไว้เด้อ
จ้า
อ่า
อันไปเอาอันมีดมาตัดอีกมาหา
ฮะ
เอามีด
โอ้
เอามีมันตัด
เอามีดมาตัดบัน
โอ้ย
เอา
อย่าแล่นได้ลูกย่าง
ย่างเอาเนี่ยแล้วนอนน่ะล้มผุกล้มพา
เอาไว้เด้
แล้วให้
ไป
อสิหายเด้อ
แม่ให้
เอาใส่ข้างย่าง
จะอยากงานอยากแรง
ใส่ข้างเลยบ่
เออใส่ข้างไว้
เมื่อนั้นก็เมื่อนั้นก็ให้ไปไปห้อยคนก็ให้เมื่อที่สองไปอีก
โอ้ เจ้าของวันเกิดนี่นะ
เออความมาอ้างเลยอันตามพาเอาเงินให้ห้าร้อยเพิ่นว่า
พุ่นน่ะโพว่าซั่นห้องหาโพผู้ได้บาดนี่ฮะห้องหาโพเลย
เพิ่นว่าโอ้ยแกไว้คันมาหาเจ้าหัวปีให้พันเพิ่นว่าตาเพิ่นว่า
มาเร็วป้า
ก็ไปเฮ็ดหัวให้อีแม่
เข้าข้างเรา
โอ้
เอาข้างละติ
เฮ็ดครัวเฮ็ดฝาให้ลาเบิดตั้งสามสี่หมื่น
แล้วนะ
เฮ็ดฝานะให้มันเย็นแน่หั่นน่ะตอนแร
อ๋อ
ใส่ชื่อชื่อ
กว่าจะติดแอร์แล้ว
มาเร็ว
ชื่อน้อง
ว่า
มานั่ง
แก้ม
บ่บ่ให้ติด
พี่ก่อน มานั่งใกล้ๆเค้กพี่แล้ว
มานั่งมานั่งมานั่งเฮียงเค้กแน่นี่
ป้า
โอ้ย
ไม่อย่างก็
โอ้ยตาย
นั่งนั่ง
ไม่อย่างก็พอเราหา
ได้ปนกับบัตรนี้ละ
เออ
สิไปใส่อย่าไปวนเอ้ย
ไปล้างมือแล้วไปกินเค้ก
อย่าไปวนเอ้ย
เปิดพัดลมเปิดระบบ
เปิดพัดลมเลย
เบิ่ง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 
เอาจานมาใส่เค้กก่อน
เหงื่อเต็มเลย
เบิ่ง
อังคืองามกว่าเก่าฮะ
เบิ่งไม่เป็น ไม่เป็นสิเฮ็ดหยัง
คนมาแต่ไกลนะ
นั่งนิ่งๆ
อืม
โอ้ยก็เมียพลังไปเอาเลยแม่ผัวพลัง
มาเร็ว มาเร็ว มาถ่ายรูปตัวขอถ่ายรูปหน่อยมาเร็ว
ได้ผัวพลังอยู่นะ
ปะจอน
หืม
คันมีผู้มักเจ้าอีหลีเจ้าสิเอาอยู่บ่ใจ
ไป
โอ้เอาหัวใจแล้วเพิ่น
หัวใจอยู่ที่ไหน
อีนางจะเอาหัวใจบ่ลูก
เอาชิ้นโตๆให้น้องแก้ม
จ้า
โอ้ยบ่กินข้าวกันมาลูก กินเค้กก่อนก็อิ่มแล้วบาดนี้บ่บ่ได้กินกุ้งแล้วบาดนี้
ไม่อย่างกว่านาทีเดียวนี้คือโอนหัวแท้เออนั่งลงนั่งลง
โอ้ยหนามันกัดกินอาคาดนะ
เออ
หน้าก็พูดเลยสิ
เอายิ้มแน่ยิ้มแน่แก้ม
ยิ้ม
เอายิ้มยิ้มเดี๋ยวเบิ่งกล้องยิ้มแล้ว
เฮ้ยเด้อเฮ้ย
เอาใครใครจะเอา
ยิ้มแล้วแม่เดี๋ยวเบิ่งแล้วแม่
ใครจะเอาจะตัดให้อีก
ก็ต้องตัดสิ้นในสิ้นนั่นน้อยๆเอาก็พอ
เอาขอบคุณมาเอาหัว
ตัวเราสั่ง
เอ้า
เอากินให้เบิ่งเอาขึ้นนั่ง
เอ้ยน้องแก้มเนี่ยสันไปใส่ละ
โอ้ได้หมู่เล่นแล้วบัดนี้หันหลังใส่แล้วบัดนี้。